สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการทดลองกิจกรรมที่สองเรื่องสมดุลของแรงสามแรงค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะคะ หนึ่ง นางสาวชุติมนต์หงทอง สอง นางสาวสุกัญญาสองเมือง สาม นางสาวกมลวรรณทองมี สี่ นางสาวกัลยาศักดิ์เสริม และ ห้า ดิฉันนางสาวธิดาอินเดชค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง ทดลองวิเคราะห์และอภิปราย เกี่ยวกับแนวของแรงและขนาดของแรงสามแรงที่กระทำต่อวัตถุ และทำให้วัตถุอยู่ในสมดุลต่อการเคลื่อนที่และอยู่นิ่งค่ะ สอง หาแรงลัพธ์ของแรงสามแรงด้วยวิธีการเขียนเวกเตอร์แบบหางต่อหัวค่ะ ที่ทำกิจกรรมนะคะ หนึ่ง ผูกเชือก A จำนวนสามเส้นที่ขอบกระดาษแข็งด้านละหนึ่งเส้น อีกปลายของเชือก A ทำเป็นบ่วงคล้องกับปลายเครื่องชั่งสปริงสามตัว สอง ผูกเชือก B จำนวนสามเส้นเข้าที่ปลายอีกด้านหนึ่งของเครื่องชั่งสปริงด้านละหนึ่งเส้น สาม ดึงปลายเชือกของเชือก B ทั้งสามไปในสามทิศ พร้อมกับยึดติดกับตัวหนีบยึด C ที่ขอบโต๊ะสอดกระดาษขาวใต้กระดาษแข็งดังรูป สี่ เขียนแนวของเส้นเชือกทั้งสามแนวแรงบนกระดาษขาว ห้า อ่านแรงดึงในเส้นเชือก A ทั้งสามจากเครื่องชั่งสปริงแล้วบันทึกผล หก นำกระดาษขาวออกแล้วเขียนต่อแนวของเส้นเชือกแต่ละเส้นบนกระดาษขาว เจ็ด ใช้กระดาษขาวอีกแผ่นเขียนเวกเตอร์ของแรงสามแรง โดยใช้ทิศทางและขนาดของแรงดึงในเส้นเชือกในข้อ ห้า มาทำเป็นอัตราส่วนในการกำหนดความยาวของเวกเตอร์ และเขียนให้หางของเวกเตอร์หนึ่งต่อกับหัวของอีกเวกเตอร์หนึ่งจนครบ พวกเราขอจบการทำการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ